คลิปเด็ดพิธีกรสาวชื่อดังบินลาไทยไปเป็นเด็กเสิร์ฟ พิธีกรสาวชื่อดังไม่ถือตัวเดินเสิร์ฟข้าวเป็นลูกจ้างฝรั่ง ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ บุ๋ม-ปนัดดา วงศ์ผู้ดีเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอ ที่นอกจากเป็นดาราแล้ว เบื้องหลังเธอเป็นถึงประธานมูลนิธิองค์กรทำดีช่วยเหลือประชาชนจำนวนมาก และเป็นกันเองจิตใจดีสุดๆ ล่าสุดเมื่อเธอได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ปารีสก็ได้ทำเรื่องราวดีๆ โดยการช่วยร้านอาหารไทยรับลูกค้าโดยโพสต์คลิปน่าประทับใจครั้งนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความบอกว่า เมื่อไปร้านอาหารแล้วพนักงานยุ่งมากเลยไปช่วยรับแขกหน้างาน งานเด็กเสิร์ฟสบายอยู่แล้ว เพราะเคยทำมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย แม้จะเป็นคนฝรั่งเศสเราก็ไม่หวั่นจ้างดิฉันได้นะคะ คุ้มแน่นอน ปอรอร้านอาหารชื่อไทยสมุทรในกรุงปารีสอร่อยจนน่าตกใจเกือบทุกเมนูคือดีเวอร์แฮชแท็กปารีสแฮชแท็กเด็กเสิร์ฟแฮชแท็กซอฟต์พาวเวอร์แฮชแท็กแฟนส์ท่ามกลางแฟนคลับต่างชื่นชมทั้งบอกว่าแม่จะทำทุกอย่างเป็นไม่ได้นะ รักแม่นะ อยู่ไหนก็ทำตัวมีประโยชน์ แม่บุ๋มเป็นคนตลก ระดับนางสาวไทยมารับออเดอร์เลย สวยๆครับอาจารย์ ที่มาของไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหมคะคุณบุ๋ม คุณบุ๋มเป็นคนอัธยาศัยดีมากค่ะ เคยเจอครั้งหนึ่งยังประทับใจมา